เปิดตัวปปชชุดใหม่ ปราบโกงประเทศนะโอ้โห
ปราบโกงประเทศไทยแหมคุณพาดหัวเองก็มาประโยชน์ให้พี่ อันนี้ก็คือวันนี้อย่างที่เรียนไว้ตอนต้นว่าเราจะมาให้ภาพเร็วๆรวมๆนะ
ครับ ครับ
การสรรหาปปช
อืม
ปปชนี่เป็นองค์กรอิสระคุณหนุ่มท่านผู้ชมนะ
ครับ
ก็มีทั้งหมดนี่เก้าท่าน
ครับ
สมัยก่อนโน้นดำรงตำแหน่งกันคราวละเก้าปี
ครับ
ต่อมาของใหม่ก็เจ็ดปี
เจ็ดปี
เราจะเห็นว่ากรรมการปปชเนี่ยนะ ดังเห็นจะเห็นว่าประธานปปชคนปัจจุบันเฮ้ยเป็นมาปีห้าแปด
อืม เออทำไม
แล้วทำไมอยู่ถึงปี
เออ
ปีเนี้ยปีเนี้ยปลายปีจะเกษียณ
ครับปีหกเจ็ด
ไอ้มันเกินเจ็ดปี
อ่า
อันนั้นเป็นของเก่าด้วยนะ
อ่า
ตามพรบเก่ามันมีบทเฉพาะกาลอะไรก็ว่ากันไปเถอะ
ครับ
ก็มาดูโครงสร้างปปชแหละครับนี่แหละครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังสรรหากำลังจะครบแล้วนะครับ คือพอมันทยอยหมดวาระกันไป
ครับ
เราให้ดูดูดู ดูที่เป็นหน้าตาก็ได้นะเป็นกราฟที่กราฟิกใช่ไหมมีใช่ไหม
ครับ
ตัวบุคคลอ่ะ
มีปปชณปัจจุบันแล้วก็ที่เพิ่งพ้นเพิ่งหมดวาระไปอันนี้
อ่า เออ อันนี้เราเอาละเราก็ข้ามไปก็ได้
มาตรามาไปแล้ว ครับ ครับ
ว่าต้องมีปปชนะเป็นองค์กรองค์กรอิสระมี
ครับ
สรรหากันยังไงกรรมการสรรหาโน่นนี่นั่นนะแต่นี่คือรายชื่อกรรมการปปช
ครับ ครับ ครับ
ที่ทยอยกันหมดวาระเก้าท่านนะ
อืม ครับ
ท่านวัชรพลนี่เนี่ย ปลายปีนี้ธันวาก็หมดวาระแล้ว
ครับ
ท่านสุวรรณายังอยู่นะ
ครับ
ท่านวิทยาอาคมพิทักษ์
วิทยา ยังอยู่
ก็ยังอยู่
ครับ
ท่านสุชาตินี่ก็ยังอยู่
ครับ
ท่านเอกวิทย์วัชวันคุนี่
เพิ่งมาใหม่ๆ
เพิ่ง
โปรดเกล้าเมื่อสามมกราคม
นี่ปีนี้เองท่านผู้ชมนี่
มาแทนท่านอะไรนะ
อ่า
เอ่อ
อ่าเดี๋ยวจะมีมันจำไม่ได้แล้ว
<laughs> จำไม่ได้แล้วขอโทษที
อ่า ท่านณัฐจักร
อ่าอันนี้หมดเวลา
ก็หมดวาระ
หมดเวลา
ก็เพิ่งสรรหากันได้เมื่อวานเมื่อวานสองวันที่แล้ว
ครับ
ท่านภัทรศักดิ์มาแทน
อ่าใช่รอบโปรดเกล้าครับ
อ่า ท่านสุภาหมดวาระแล้ว
ครับหมดเวลาฮะ
ท่านสถาพรเหลาทองนี่หมดวาระ
หมดละ
เช่นเดียวกันพลเอกบุญยวัฒน์หมดวาระ
ครับ อืม
เห็นไหมโอ้โหห้าคนคุณหนุ่ม
ครับ เอาแล้วเวลาเท่ากับว่าตอนนี้มีห้าท่านโอ้โห ต้องเสียงเท่าไหร่นะ
ก็มีสี่ นะ
คือเขาต้องห้าเสียงนะ
ใช่
ต้องห้าเสียงพิจารณา
ทำงานได้ต้องมีห้าเสียง
ห้าเสียง
ทีนี้ดูต่อไป
แล้วก็ อ่าเสียงเกินกึ่งหนึ่งอ่าถัดไปครับ
การสรรหาเราจะข้ามไปดูแผ่นต่อไปสิอ่า
ถัดไปเลยฮะ
นี่คือปปชนะครับ
ครับ คือถ้าจะสรรหาเสร็จก็ต้องมีโครงสร้างคณะกรรมการสรรหาอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วอันนี้ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วระบุไว้นะครับ
นี่ ใช่ โอเค นะต่อไป
อ่าถัดไปครับ นี่
นี่อันนี้คือเนื้อเนื้อเน้นๆว่า
ครับ
แล้วสรรหากันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะ
ครับ
เราไล่เรียงตามวันที่คุณหนุ่มนะ
อันนี้คือเราให้ห้าท่านเพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านนี้มาแทนแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
นี่นี่ท่านนี้ท่านท่านเอกวิทย์ใช่ไหมฮะ
อันนี้ท่านเป็นไปแล้วนะแต่เราก็ไล่เรียงให้เห็นว่า
อ่าท่านเป็นแล้วอ่าเราไล่เรียงให้เห็น
ในห้วงเวลาปลายปีที่แล้ว
ครับ
จากสิงหาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ
นี่แหละห้าท่านใครผ่านไม่ผ่านนะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ผ่านหมดแล้ว
ครับ
ท่านแทนท่านสถาบันเหลาทองก็คือท่านพศวัฒน์กนกนาค
ครับ
อดีตประธานศาลอุทธรณ์นะได้คะแนนมาเนี่ยคือคะแนนต้องเกินครึ่งหนึ่งของสว
อืม
ถ้ามีร้อยยี่ร้อยสองร้อยห้าสิบก็ต้องร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ถึงจะผ่านนะ
ครับ
ไม่งั้นไม่ผ่าน
ครับ
ท่านพศวัฒน์ผ่านมานะ
โอ้ร้อยหกสิบแปด
นี่คะแนนเป็นอย่างนี้
รอโปรดเกล้า
แต่ก็โปรดสังเกตสักนิดว่า ตั้งแต่กี่เดือนมาแล้ว ก็รอการโปรดเกล้ายังไม่ลงมานะ
อืม
จนมีข่าวลือว่าท่านจะถอนตัวอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
ก็คอยดูกันต่อไป
ครับ
แทนท่านณรงค์รัฐอมฤต ก็คือท่านเอกวิทย์วัชวันคุ
ครับ
นี่จากศาลฎีกาที่เราดูไปเมื่อกี้
เมื่อสักครู่โปรดเกล้าแล้ว
มีการโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนคะแนนเยอะนะคุณหนุ่ม
ครับตั้งแต่สามมกราคม โอ้สองร้อยสองเยอะครับ
แทนท่านสุภาปิยจิตติ
ครับ
ก็คือคุณแมนรัตน์รัตนสุคนอดีตอธิบดีกรมการปกครองท่านผู้ชมนะ
ครับ อืม
ก็ได้คะแนนมาหนึ่งร้อยสามสิบหกนะเฉียดฉิวเหมือนกันนะ
ร้อยสามสิบหก ครับ
อันนี้ก็รอการโปรดเกล้า
ครับ ถัดมา
ท่านที่สี่เนี่ยนะ
เมื่อวานก่อนวันก่อนเนี้ยถึงเป็นประเด็นกันเนี่ย
เป็นประเด็นบิ๊กจ้าวนะ
อ่าสวไม่ผ่านนะ
ที่จะแทนพลเอกบุญยวัฒน์เครือหงส์นะ
ครับ
ไม่ผ่านอ่ะเดี๋ยวไม่ผ่านเราจะมาวิเคราะห์กันอีกทีสั้นๆนะ
อืม ครับ
เขาได้คะแนนแค่แปดสิบนะ
อืมไม่เห็นชอบแปดสิบแปดนะ
แล้วมีการโหวตสวนไม่เห็นชอบอีกแปดสิบแปด
อืม
เป็นปรากฏการณ์ที่มีเครื่องหมายคำถามหลายตัว
ครับถัดมา
ล่าสุดเลยคุณหนุ่ม
อ่า
วันที่ยี่สิบ
ครับ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
วันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
วันอังคาร
อ่า
ครับ
นี่สวนัดเพิ่งโหวตกันมานะ
ครับ
ท่านภัทรศักดิ์วรรณแสงอดีตรองประธานศาลฎีกาเนี่ยนะ
ครับ
ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบหกเสียง
อืม
ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมสี่ท่านแล้วนะ
ครับ
ถ้ามีการโปรดเกล้าเรียบร้อยนะ
ครับก็พร้อมปฏิบัติหน้าที่แต่เหลืออีกหนึ่งคราวนี้
สี่ ตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นกัน
อ่า
ไปดูสักนิดหนึ่งท่านทิติบิ๊กจ้าวเนี่ยทำไมไม่ผ่าน
ครับ ครับ
นะหน้าต่อไปนี่ อันนี้แหละ
กรณีคว่ำบิ๊กจ้าวพลตำรวจโททิติจากสามปมคือหนึ่งคุณสมบัติยศตำแหน่งการเทียบเท่าอธิบดีที่สวส่วนหนึ่งลังเล
อันนี้เถียงกันไม่จบ
นับกันคนละแบบใช่ไหม
นะ อ่ะเราไม่ลงลึกนะแต่อาชีพเรื่องนี้เถียงกันเยอะ
อ่า ครับ ผลของราชผลงานราชการ
อ๋อ
เออ
บิ๊กจ้าวก็อยู่นครบาลมีทั้งโอ้โหสุดยอดมีทั้ง
อ่าบูบุญปราบปรามโน่นนี่นั่น
มีทั้งบอกว่าแย่
อ่า
ก็ค้าเค้ากันไป
ครับ
อันที่สามคือตอนนี้สวสายลุงนะ
ครับ
จะสองลุงลุงครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
สวสายลุงนี่เขาเป็นอิสระตอนนี้
อ๋อ
ไม่เหมือนโหวตเศรษฐานะ
ความเห็นก็แตกเดี๋ยวแล้วแต่ความคิดเห็นไปทางทางหนึ่งทางใดก็แล้วแต่
ตอนโหวตเศรษฐานี่ปุ๊บร้อยสามสิบสองเสียง
อ่ากดปุ่มเลยนะ
อันนี้เสียงกระจายเป็นอิสระบิ๊กจ้าวก็เลยได้คะแนนมาแค่แปดสิบแปด
ครับ อืม
ต่อไปสุดท้ายเลยใครจะเป็นประธานล่ะครับ
อ้าวถัดไป ครับ
ก็ต้องเลือกกันในเก้าท่านเมื่อถ้าได้ได้ได้ครบเมื่อไหร่ไปเลือกกันเก้าท่านนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะ มีของใหม่ถ้าเลือกเสร็จนะ
อืม
อ่าของเก่าสี่
ครับ
ผมนี่เดาว่าของใหม่
โอ้
เมื่อกี้ที่คุณเอ่ยชื่อมา
ของใหม่ ใช่ใช่ใช่เพราะ
ท่านวัชรพลนี่นะ
อ่า
ก็จะต้องอำลาเก้าอี้
อ่า
นะ ตอนสมัยท่านเนี่ยนะชนะมาเจ็ดสองนะ
ครับท่านชนะท่านปรีชาครับ
อ่าชนะมานะ
ครับ
ก็ต้องรอกันอีกนู่นแหละครับปลายปีนี้ลุ้นประธานป.ป.ช.
ทีมงานเราเอากลับมาที่เก้าคนใหม่ก็ได้นะน่าจะอยู่ในเก้าคนนั้นละมั้ง
อ่า
แต่ว่าที่ที่ที่นี่ท่านหมดเวลาใช่ไหมก็ต้องเลือกกันใหม่ใช่ไหมแต่คราวนี้
ใช่ อยู่ในสีเขียวเมื่อกี้
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่ได้อยู่ในนี้
ความเชื่อผมนะ
อ๋อเหรอ
อ่าความเชื่อผมว่าอยู่ในสีเขียวแต่ในนี้ในนี้ก็มีมีคนหนึ่งที่ลุ้นอยู่
เอาลุ้นกันลุ้นกันครับครับครับ สำคัญ ตัวเต็งนะ
อ่า
เอาไม่ใช่ตัวเต็งตัวลุ้นตัวลุ้นอ่า
ตัวลุ้น นะแต่ตัวเต็งอยู่ที่สีเขียว
ครับ
นี่คือป.ป.ช.นะครับ
สำคัญนะฮะสำคัญอย่างไรช่วงหน้าจะมาดูว่าป.ป.ช.นี่สำคัญขนาดไหน
เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กด้วยเหรอ
โอ้โหเกี่ยวแน่นอนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ